สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนเอ่อ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษนะคะ ต้อนรับปีใหม่สู่ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเมื่อปีที่ผ่านมาได้ทำอะไรไปบ้างและได้ทำอะไรที่บรรลุเป้าหมายในการใช้ชีวิตบ้างคะ ซึ่งใครนะคะยังไม่มี New Year Resolution หรือว่ายังไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไร หรือไม่รู้วิธีที่จะตั้งเป้าหมายยังไงเนี่ยคริสตัลวนานะคะใน อี พี นี้อยากจะขอพูดถึงคร่าวๆนะคะว่าเราจะตั้งเป้าหมายในชีวิตแต่ละปีอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งซึ่งคริสตัลวนาเนี่ยได้ศึกษาและได้อ่านแล้วก็ได้ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นแนวทางเพื่อเป็นการเตือนใจเราจะได้รู้ว่าเเราจะทำอะไรในปีนี้ เราจะสำเร็จอะไรในปีนี้ และเราอ่ะจะตอบตัวเองได้ยังไงคะเมื่อตอบตัวเองได้ยังไงว่าเราได้ทำสิ่งนี้แล้วแล้วเราไม่ผิดหวัง คือคล้ายๆว่าเราถามตัวเองว่าถ้าถ้าเราอ่ะจะต้องตายในวันพรุ่งนี้ เรามีสิ่งไหนบ้างที่เราอยากจะต้องทำนะคะ เราก็นับขึ้นมาเลยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคริสตัลวนาเนี่ยเคยถามคำถามนี้กับตัวเอง แล้วก็คิดว่านะคะหลายอย่างเลยค่ะคริสตัลวนาที่อยากจะทำก่อนที่จะจบชีวิตในนี้ค่ะก็จะมีไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ขับรถให้เป็นนะคะ แล้วก็ได้ได้พูดภาษาอังกฤษได้ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ทีนี้เราจะมา scope ให้แคบลงนะคะ เพื่อที่จะคุณผู้ชมเนี่ยจะได้นำไปทำตามนะคะ การตั้งเป้านะคะในแต่ละปีหรือทำ New Year Resolution เนี่ยเราควรจะนะคะเขียนไว้เขียนไว้ในสมุดเล็กๆ หรือว่าทำในไว้บอร์ดนะคะ เราอาจจะตั้งไว้ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายอย่างไรนะคะ มันก็จะมีคล้ายๆแบบว่าแบ่งเป็น short term หรือตั้งเป้าหมายที่ทำสำเร็จได้ในทันทีนะคะ เช่นเราอาจจะอยากจะเลิกกินน้ำอัดลม หรือเราอาจจะลดของมันลดแป้ง อันนี้อันนี้แล้วแต่ที่จะกำหนดเลยนะคะ หรือว่าอาจจะอยากจะขับสอบใบขับขี่สอบขับรถให้เป็นภายในปีนี้นะคะ เพื่อที่จะว่าเราจะได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ได้เดินทางท่องเที่ยวไปในโลกกว้างได้มากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการตั้งเป้าหมายแบบ long term ค่ะ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ใหญ่แล้วก็ต้องใช้ involvement มากขึ้นนะคะ ทั้งเงินทั้งเวลาทั้งการกระทำนะคะ เช่นคล้ายๆว่าเราอาจจะอยากจะได้สินค้าของสินค้าชิ้นหนึ่งซึ่งมีราคาสูง แต่ว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่เราได้ลงทุนนะคะ อาจจะซื้อแบบรถที่ประหยัดพลังงาน หรือว่าอยากจะซื้อบ้านที่ใกล้กับที่ทำงานมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบางทีนะคะ เราอ่ะอาจจะต้องมีอุปกรณ์ที่ในการที่จะช่วยในการสร้าง เป้าหมายของเราให้ smooth และราบรื่นนะคะอาจจะต้องเราอาจจะต้องซื้อสมุด ในในรูปแบบต่างๆหรือ notepad หรือปากกาดินสอหรือว่าเราอาจจะต้องมีไวท์บอร์ดหรือ visual board ที่เรามองเห็นชัดๆนะคะเราก็ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ เป้าความต้องการของเราให้เต็มที่นะคะแล้วก็จริงๆอยากให้เป้าหมายนั้นเป็นสิ่งที่เราทำได้นะคะแต่แต่แต่ต้องได้ในทันทีเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะและแต่เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควรจะเริ่มลงมือทำ อ่าตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะแล้วก็คอยมาดูปลายปีว่าเราอะได้ทำสำเร็จอะไรไปบ้างนะคะ อย่างของทางคริสโตวนาเนี่ยก็ได้เริ่มทำ ช่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มทำคลิปวิดีโอ ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสลับกับการทำงานประจำเพราะฉะนั้นก็คือ ยังไงเราก็สามารถทบทวนรีวิวเป้าหมายของเราได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ นะคะส่วน อ๋อแล้วก็มีนะคะในเรื่องของความ เราจะต้องมีความเชื่อค่ะ ในการในการดำเนินชีวิตในการที่จะ ทำให้ดำเนินชีวิตให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในแต่ละปีในแต่ละช่วงชีวิตนะคะเราจะต้องทำให้ได้ค่ะมีความเชื่อว่าเราทำได้ในเมื่อที่คนอื่นเขาทำได้เราก็ควรจะทำได้บ้างนะคะอย่างเช่นการขับรถในอเมริกาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างยากแต่ว่าก็ไม่ยากซะจนเกินไปเพราะว่าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้โดยเฉพาะที่ คน เหมือนแบบผู้ผู้สูงอายุซีเนียร์อะไรเนี่ยเขาก็จะขับรถเป็นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราเราก็เลยต้องลดความกลัวแล้วเราคิดว่าเราทำได้นะคะและพยายามพยายามหาวิธีที่จะ ทำให้ได้เหมือนคนอื่นค่ะ แล้วก็คิดว่าให้วิเคราะห์ด้วยนะคะว่าไอสิ่งที่เราจะทำนั้นนะมันมีความเป็นไปได้ไหมมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเรากำจัดข้ออ่าจำกัดนั้นได้ ก็ก็จะดีมากมีวิธีไหนนะคะที่สำคัญคือเราต้องไม่มีความกลัวค่ะแล้วก็พยายามเรียนรู้จากคนที่สำเร็จกว่านะคะตอนนี้มีสื่อใน YouTube มากมายนะคะหนังสือมากมายซึ่งซึ่งเข้าถึงได้มากกว่าในอดีตนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่า เอ่อเราก็ สามารถที่จะหาความรู้ และคำแนะนำจากจากบุคคลต่างๆเหล่านี้นะคะที่เขา ให้ความรู้แล้วก็เผยแพร่ในสื่อนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเริ่มลงมือทำตั้งเป้าไว้ฝันอะไรไว้ก็อยากให้ให้เป็นไปตามความฝันนะคะอยากเก็บเงินอยากมีบ้านอยากมีครอบครัวหรือว่า อยากจะลงทุนอะไรก็ขอให้ศึกษาให้ดีหรือว่าหรือว่าตั้งเป้าไว้นะคะ ก็ขอให้ทำได้ค่ะ ขอโทษค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่อ่า เป็นปีที่อาจจะดูแลอาจจะมีการฝืดเคืองนิดนึงจากเพราะผลกระทบจากวิกฤตวิกฤตโควิดนะคะ อาจจะทำให้มีเศรษฐกิจ เงินเฟ้อนะคะเพราะแต่ว่ายังไงอ่ะคริสตัลวนาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ตั้งสตินั่งสมาธินะคะ แล้วก็ ตั้งเป้าในนะคะให้แล้วก็ให้สำเร็จทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนช่องนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยค่ะโชคดีค่ะ ตลอดปีนะคะ